สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับและก็นำท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube บังตุ้ยคนพัทลุงนะครับ วันนี้บังตุ้ยคนพัทลุง นำพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ของบ้านๆนะครับ วิถีชีวิตแบบบ้านๆแบบบ้านนอกคอกนา ที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ไว้จ่ายประโยชน์จากเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ทำไร่ไถนา ใช้แรง หรือว่าเลี้ยงเพื่อขายหรือว่าทำไรก็แล้วแต่นะครับ ผมเชื่อในเลือกเกินว่านะครับบางฐานบางคน พอเห็นวิดีโอตรงนี้แล้วนะครับย้อนนึกถึงแต่คราวสมัยวัยก่อนเก่า สมัยเด็กตัวเองเป็นเด็กสมัยแรกครั้งอดีต ที่ว่ามาเจียวกลิ้งเจียวเกลือกอยู่ในโคลนเล่หัวเล่ควาย ตามประสาของชีวิต ชาว ชนบทชนบทนะครับ หวนนึกถึงชีวิตณตอนนั้น ก็มีความสุขไปอีกแบบนึงนะครับ ชีวิต ที่ได้อยู่กับทองรายทองหน้าได้อยู่กับหัวกับควาย ได้อยู่กับ ธรรมชาติต่างๆเมื่อสมัยกลางก่อนนะครับ ก็รู้สึกว่ามัน มันมีความสุขไปอีกแบบนึงนะครับ วันนี้บังตุ้ยก็นำพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งของทองรายทองหน้า ทองทุ่งนา นำพามาระลึกถึงความหลังเก่าสมัยกลางเก่าก่อนนะครับ ท่านผู้ชมเข้ามาในช่อง YouTube คนพัทลุงแล้วนะครับก็พบกับวิดีโอในเรื่องราวของธรรมชาติต่างๆมากมายเข้ามาชมกันได้นะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตามด้วย วันนี้ก็นำพามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ